สวัสดีครับ ผม สปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคมครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะ 2 คู่นะครับก็ยังคงรับทรัพย์บวกกันแบบต่อเนื่องนะครับทั้งแฮท่าแบริน กับ เวสต์แฮมทั้ง 2 คู่นะครับวันนี้ครับฟุตบอลน่าสนใจเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับฟุตบอล 2 คู่ใน 2 ลีกไปกันที่เซเรียอาอิตาลีและออลสเวนคานสวีเดนอย่างละ 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999 เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านพบกับราซิโอผลงานภาพรวมของวิโอราในซีซั่นนี้ตกลงไปนะครับเกมรับไร้ความแน่นอนและแนวรุกเนี่ยยังขาดความหวังผลได้นะครับนักเตะอย่างโชนาตองอิโกเน่ลูก้าโยวิชคริสเตียนคูอาเม่เนี่ยยังดูเล่นกันไม่เข้าขานะครับวันนี้ครับรับมือกับทางราซิโอนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซือมาริโอซิโอซารีเนี่ยผมมองนะครับว่ามีความครบเครื่องยืนระยะได้ดีมากกว่าคู่เซนเตอร์อย่างอเลซิโอโรมันโยรีจับคู่กับพาติสเนี่ยยืนระยะได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนแนวรุกนักเตะอย่างมัตเตียซักคายีชิโรอิมโมบิเล่เซอร์เกมิเรนโควิชซาวิชและเฟลิเป้แอนเดอร์ซองเนี่ยการเข้าทำดูหลากหลายหวังผลได้มากกว่านะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ฟิออเรนติน่านะครับเป็นต่อที่ 0.25 นะครับผมมองว่าคู่นี้สูสีเป็นบอลสามหน้าแนะเชียร์ทีมเยือนนะครับเชื่อว่าอินซีฟ้าขาววันนี้จะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์บอลหลอกเชียร์ทางราซิโอนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลออลสเวนคานสวีเดนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างฮามาบี้เปิดบ้านพบกับวาเบิร์กในแง่ของศักยภาพชื่อชั้นทางฮามาบี้เหนือกว่านะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้พวกเขาเกมรุกไม่ดุดันเหมือนเดิมนะครับและสถานการณ์ค่อนข้างลอยตัวนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางวาเบิร์กนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังกระเตื้องขึ้นมานะครับและวันนี้แรงจูงใจเต็มเปี่ยมครับเนื่องจากยังต้องการหนีพ้นโซนตกชั้นให้ได้ตรงนี้ครับทำให้ลูกฮึดแรงมุ่งมั่นเนี่ยมีมากกว่านะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ฮามาบี้นะครับเป็นต่อที่ 1.5 นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยเกมรุกไม่ดุแล้วก็เล่นกันแบบแรงจูงใจน้อยกว่าเชื่อว่าจะชนะแบบยิงไม่ขาดนะครับเชียร์บอลลองเชียร์ทางวาเบอร์นะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลขึ้นวันจันทร์นะครับเชียร์บอลลองเชียร์ราซิโอและเชียร์วาเบอร์นะครับขอกั้นเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ